หลังจากที่ผมได้ลงคลิปตำนานของ Orobashi ไป ซึ่งมีคนสงสัยกับวิธีการทำเป็นอย่างมาก ซึ่งเป็นเพราะผมตัดไวไปและทำอะไรที่มันไม่เข้าใจต้องขออภัยมาณที่นั้นด้วยนะ ในครั้งนี้ผมก็จะมาพูดใหม่โดยละเอียดเลย มาเรามาเริ่มกันเลย โดย quest นี้เราจะสามารถรับได้จาก NPC ที่ชื่อคาจิ ที่อยู่ตรงบริเวณเกาะโยชิโอริ โดยเมื่อคุยเสร็จเราต้องไปตามหาเครื่องรางตามที่เขาบอก เพื่อนำมายังแท่นสักการะ โดยจุดสักการะแห่งแรกนั้นจะอยู่บริเวณด้านหลังนี้เลย ซึ่งวิธีการสำรวจก็คือการกดใช้จิตสัมผัสพลังงานธาตุ โดยเมื่อเราตามจิตสัมผัสธาตุไป แล้วก็จะเจอกับบาเรียปริศนา ซึ่งวิธีการปลดล็อกบาเรียนั้นจะทำได้โดยการใช้เสาลำแสงโจมตีเข้าสู่บาเรีย โดยเสานี้จะมีอยู่2ประเภทก็คือ เสาโจมตีและเสาสะท้อน ซึ่งเราต้องปรับองศาของเสา เพื่อให้ลูกบอลไฟฟ้ายิงโดนบาเรีย โดยตำแหน่งของเสาก็ตามนี้เลย โดยเสาที่1ก็จะเป็นเสายิง และทำการหมุนทิศทางไปยังด้านต่อไป ซึ่งอยู่ทางด้านขวา และมีมุมเงยอยู่ตรงกลาง และเสาที่2ก็จะเป็นเสาสะท้อน ที่อยู่ถัดมาจากเสาแรก โดยการหันซ้ายและทำมุมเงยต่ำ เพื่อไปยังเสาต่อไป ส่วนเสาต้นที่3นั้น ให้ปรับมุมเงยไปตรงกลางก่อน แล้วเล็งลำแสงไปยังอีกฝั่ง ต่อไปยังเสาที่4 โดยเสาที่4นั้นต้องปรับมุมเงยในระดับตรงกลาง แล้วหันลำแสงเข้าสู่บาเรีย โดยหลังจากนั้นเราจะกลับไปที่เสายิงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำการกดโจมตี แล้วถ้าหากเราทำสำเร็จจะมี cutscene ขึ้นมา โดยเราจะต้องเข้าไปเก็บเครื่องรางทั้ง2ชิ้นภายในนั้น โดยเมื่อเราเก็บเครื่องรางจนครบแล้ว เราจะนำเครื่องรางไปถวายที่จุดสักการะ และซึ่งเมื่อถวายเสร็จจะเข้า cutscene ทำให้เห็นสภาพอากาศที่ปลอดโปร่งขึ้นมาเล็กน้อย ซึ่งเราต้องกลับมาคุยกับคาจิ คาจิจะบอกให้เราไปซ่อมแซมอีก2ที่ และเราก็ต้องไปตามที่พิกัดเขาบอกอีก2ที่ ซึ่งจุดถัดมาจะอยู่ตรงบริเวณ Serpent Head เราจะเจอจุดสักการะบริเวณนั้น แล้วเราก็ตามพลังงานธาตุไปทางด้านข้างของเสา โดยให้เราเก็บก้อนพลังงานธาตุไฟฟ้าก่อนลงไป และเมื่อเรากระโดดลงมา เราต้องทะลุม่านพลังเพื่อไปเปิดกลไก ที่จะทำให้น้ำบริเวณนั้นลด จากนั้นเราก็เดินต่อลงมา เราจะเจอกับ monster ซึ่งขวางประตูกลไกเราอยู่ เราก็ต้องจัดการมันซะก่อน และเมื่อเราจัดการกับ monster เสร็จ เราก็ทำการไขปริศนากลไกโดยการตีไปเรื่อยๆ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันตีได้ไงนะ โดยประตูที่อยู่ทางด้านหลังเราก็จะเปิดออกพร้อมกับกล่อง แล้วเราก็ต้องกระโดดลงไป เดินตามจิตสัมผัสธาตุต่อไปเรื่อยๆ เดินเข้าไปจนสุดทางเดิน หรือตามซีรีไป เราก็จะพบกับเครื่องรางชิ้นหนึ่ง แล้วเราก็ต้องไปยังที่ต่อไป เพราะเครื่องรางอีกชิ้นหนึ่งไม่ได้อยู่ที่นี่ โดยเครื่องรางชิ้นต่อมาจะอยู่ภายใต้บาเรียตรงบริเวณหน้าหัวของ Serpent Head โดยวิธีการจัดลำดับการยิงก็ตามนี้เลย เราต้องมาเริ่มจากเสาที่1ที่เป็นเสายิงก่อน โดยเทคนิคของผมคือการปรับมุมเงยก่อน ให้มุมเงยอยู่ตรงกลาง แล้วค่อยเล็งไปยังเสาต่อไป โดยต่อมาในเสาที่2ให้ปรับมุมเงยเป็นตรงกลาง แล้วจึงค่อยเล็งไปยังเสาที่3ที่จะอยู่ฝั่งตรงข้าม โดยต่อมาในเสาที่3นั้น ให้ปรับมุมเงยเป็นตรงกลาง และหันหน้าไปยังฝั่งตรงข้าม แต่เมื่อปกติเสานี้ก็จะหันไปฝั่งนู้นอยู่แล้ว โดยเสาที่4กับเสาที่5อยู่ใกล้กัน โดยเสาที่4นั้นให้ทำมุมเงยต่ำ และหมุนให้ลำแสงชี้ไปยังเสาที่5 โดยเสาที่5จะมีมุมเงยไปตรงกลาง และชี้ต่อไปยังเสาที่6โดยเสาที่6เสาต่อมานั้นจะเป็นเสารองสุดท้ายแล้ว ให้ปรับมุมเงยของเสาเป็นตรงกลางก่อน แล้วจึงหันลำแสงไปยังเสาที่7และสุดท้ายเราก็จะมุ่งหน้าไปยังเสาที่7เพื่อปรับองศาของเสาให้เข้าสู่บาเรีย โดยมุมเงยของเสานี้จะอยู่ตรงกลาง หันหน้าเข้าสู่บาเรีย เสร็จแล้วก็จะกลับมาโจมตีเสา แล้วก็จะขึ้นคัตซีน ซึ่งเสร็จแล้วเราก็ต้องกระโดดลงไป เพื่อเก็บเครื่องรางนำไปสักการะ พอเสร็จแล้วก็จะเข้า cutscene ก็ถือว่าจบจุดสักการะตรงนี้ อากาศก็จะดีขึ้นนิดหน่อย ในจุดต่อมาเราจะมาตามหาเครื่องรางอีกที่หนึ่ง ซึ่งเมื่อเราตามจุดที่แผนที่บอกมา เราก็จะเจอบาเรียที่ปกคลุมศาลเจ้าอยู่ โดยเราต้องทำการปลดบาเรียนี้ออกก่อน โดยวิธีการก็ทำตามนี้ได้เลย โดยเสาที่1ที่เป็นเสาโจมตีนั้นจะอยู่มุมบนสุด ให้ทำมุมเงยเท่ากับกลางและหันไปยังเสาที่2ที่อยู่ตรงข้าม โดยอันต่อมาในเสาที่2ให้ทำมุมเงยต่ำแล้วค่อยปรับหันหน้าไปทางเสาที่3ที่อยู่ด้านล่างของเสานั้น แล้วก็ยังมาเสาต่อไปก็คือเสาที่3โดยมีมุมเงยในระดับตรงกลางและหันหน้าไปยังเสาที่4ตามรูปภาพ ถ้าคิดว่าไม่แน่ใจก็ลองขึ้นไปตีเช็คดูก่อน ว่าลูกบอลมันมาตามที่เราวางไว้ไหม โดยเสาต่อไปในเสาที่4นั้นให้ทำมุมเงยต่ำสุดและเล็งลำแสงไปยังเสาที่5โดยในเสาที่5นี้มุมเงยจะอยู่ตรงกลางและส่งต่อไปยังเสาที่6ที่อยู่ตรงข้ามอีกฝั่งหนึ่ง ก็เล็งไปยังฝั่งนู้นนะ โดยในเสาที่6นั้นมุมเงยจะอยู่ตรงกลางและให้เล็งไปยังเสาที่7ดีๆเพราะมันจะอยู่ไกลมาก และเมื่อเรามายังเสาสุดท้ายนี้แล้วให้ปรับมุมเงยเป็นต่ำสุดและปรับทิศทางเข้าหาบาเรีย พอเสร็จแล้วเราก็จะกลับมาที่เสาโจมตีเพื่อโจมตีเสร็จแล้ว cutscene ก็จะขึ้นถ้าสำเร็จนะ โดยเราจะเดินลงมาสำรวจบริเวณจุดสักการะ และตามหาเครื่องราง2ชิ้น โดยเครื่องรางชิ้นแรกให้ไปทางขวาของจุดสักการะ ตามจิตสัมผัสพลังงานธาตุไป จนเมื่อเดินทางออกมาถึงจะเจอกับบาเรียซึ่งภายในนั้นจะมีเครื่องรางอยู่ เราก็ต้องเก็บพลังงานธาตุไฟฟ้าก่อนจึงจะสามารถทะลุบาเรียเข้าไปได้ ซึ่งเครื่องรางนั้นจะลอยอยู่ใครที่ไม่มีจงหลีหรือตัวที่สามารถขึ้นไปเก็บได้ก็ใช้เทคนิคการปีนข้างกำแพงเพื่อกระโดดลอยเข้าไป แล้วก็จะมี monster ออกมาต้อนรับเรา จะสู้ก็ได้ไม่ต้องสู้ก็ได้ โดยเครื่องรางอีกชิ้นหนึ่งจะอยู่ทางซ้ายของจุดสักการะ ให้เราวิ่งขึ้นหน้าผาไปตามจิตสัมผัสพลังงานธาตุเหมือนเดิม พอเราขึ้นมาเราก็จะพบกับ แท่นพลังงานธาตุไฟฟ้าซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องรางสามารถข้ามไปได้เลย โดยเครื่องรางจะอยู่บริเวณด้านบน สามารถใช้พลังงานไฟฟ้าบินขึ้นมาอย่างนี้ได้เลย เมื่อเราเก็บเครื่องรางเสร็จแล้วก็กลับไปที่เดิม กลับมาที่จุดสักการะเพื่อถวายเครื่องราง ถวายเสร็จก็จะเข้าคัตซีน โดยต่อมาเราต้องไปหาเคจิ ที่จะรอเราอยู่ตรงซากโบราณสถานทางด้านซ้ายของเกาะ ซึ่งจะเป็นจุดสุดท้ายที่เราต้องไป ในการรวบรวมเครื่องราง โดยเมื่อเราคุยเสร็จจะมีโบราณสถานโผล่ขึ้นมา โดยเสายิงเสาที่1นั้นจะอยู่บริเวณจุดที่เรียกเรือ โดยให้เราปรับมุมเงยในระดับตรงกลาง และหันหน้าไปยังเสาที่2 โดยในเสาที่2นี้จะเป็นเสาที่ทำมุมเงยสูงสุด และหมุนหน้าไปยังเสาที่3ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง โดยในเสาที่3นี้ ให้ปรับมุมเงยเป็นต่ำสุด และหันหน้าไปยังเสาที่4โดยผมจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆก็คือการไปเรียกเรือมาดีกว่า ไม่ต้องว่ายน้ำแบบนี้ เพราะมันจะทำให้จมน้ำตายได้นะ โดยในเสาที่4นั้นให้ปรับมุมเงยเป็นต่ำสุด แล้วจึงค่อยเล็งไปยังเสาที่5ซึ่งอยู่ถัดไป โดยเสาต่อมาเสาที่5นั้นให้ปรับมุมเงยเป็นตรงกลาง และค่อยหันหน้าเสาไปยังเสาที่6เสร็จแล้วเราก็จะไปยังตำแหน่งที่เสาสุดท้ายอยู่ ซึ่งในเสาสุดท้ายนี้ให้ปรับหันหน้าเข้าสู่บาเรีย และทำมุมเงยตรงกลาง หลังจากนั้นเราก็จะกลับมาโจมตีเพื่อทำลายบาเรีย เสร็จแล้วเราก็ต้องเข้าไปสำรวจภายในบาเรีย ซึ่งตอนนี้ผมขอแนะนำให้เตรียมพิมพ์ให้พร้อมก่อน เพราะเราต้องไปสู้กับบอสด้วย แล้วหลังจากนี้จะเป็นการสู้บอสนะ อย่างนี้สู้ได้อยู่ ดีนะเตรียมตัวที่มัน นี่มาแล้ว
おやおや。
เฮ้ย แรง skill นี้แรง เลือด30,000จะตายอ่ะบอกเลย อุ้ย มีโล่แหละอัพเลนแต่ไม่เป็นไร เอ้ย มันมีน้ำไง ก็เลยแข็ง มันแช่แข็งไม่ได้ ไป เรียบร้อย ขอแค่วิ่งก็พอ พอจัดการกับบอสเสร็จ เราก็ต้องตามหารวบรวมเครื่องรางที่อยู่บริเวณแถวนั้น มาสักการะ ซึ่งจะมีอันนึงอยู่บริเวณพื้น และอีกอันนึงจะอยู่บริเวณเหนือจุดสักการะ เราก็นำเครื่องรางที่ได้มามาถวาย และหลังจากจบ quest นี้ สภาพอากาศบนเกาะก็จะปลอดโปร่ง สามารถเดินได้ไม่โดนฟ้าผ่าตายนะ โดยตอนสุดท้ายเมื่ออะไรทุกอย่างเสร็จ เราก็กลับไปคุยกับคาจิอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็จะเป็นการจบ quest ตำนานแห่ง Oroboshi ซึ่งเมื่อจบแล้วเราจะได้รับแบบแปลนในการทำหอกของเมือง inazuma และก็จะได้รับรางวัลความสำเร็จ และก็รางวัลชื่อเสียงของเมือง ก็อย่าลืมไปรับกันล่ะ ซึ่งสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ยังติดตามมากันถึงจุดๆนี้ ขอบคุณที่ดูจนจบนะ มันอาจจะละเอียดไปหน่อยหรืองงไปหน่อยก็ขออภัยมาที่นี้ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า